เจ็บตรงไหนครับ หนูเจ็บตรงไหนลูก อ๋อ ให้มามีเป่าให้เหรอ มามาพุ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 หาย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 แล้วครับ หายแล้วครับ เจ็บตรงไหนแล้วลูกเจ็บตรงไหน โอ้พุพุอ๋อหายหายเพียงหายแล้ว หายแล้ว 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 เอ้า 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 ดูดูดู หนูไปแสดงหนูไหม ฮะ acting เก่งจังเลยไหนไหน ไหนเจ็บอุ๊ยอุ๊ยตรงไหน โอ้ ไหนครับ ผู้ผู้ผู้อ๋อแบบมีเป่าให้แล้วโอ้ หายแล้ว หายแล้ว หายแล้วครับ เพียงเพียงหายแล้ว เพียงเพียงหายแล้ว